ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะตื่นมาวันนี้ฟ้าสว่างบรรยากาศแดดแจ่มแดดจ้าคุณแม่ขายผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะมีผ้าไหมมือสองค่ะ ผ่านไปแล้วสามคลิปค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ เป็นคลิปราคาห้าร้อยบาทคลิปที่สี่ค่ะ ค่ะคลิปที่สี่จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆตีค่ะลงมาราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะรอยขูดเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะมันไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะแต่มันเป็นแมงกัดค่ะเป็นแมงกระสาบพวกอะไรนี่ค่ะผ้าพับไว้ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะสวยงามมากค่ะ ไปตัดเป็นกระโปรงรูดก็ได้ค่ะตัดกางเกงค่ะก็ได้ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะแต่ผ้าเนื้อผ้าอยู่ในสภาพดีค่ะเป็นผ้าไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำทะเลนะคะนี่ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะแต่มีรอยชุนอยู่นิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ค่ะมันท่านก่อตะปูเตียงแล้วท่านก็ไปให้จากท่านเย็บให้ค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาห้าร้อยบาทนะคะด้านในก็ได้ค่ะเวลาเรานุ่งป้ายพับเข้าก็ได้ค่ะ ค่ะหรือเราจะเอาไปแปรรูปค่ะตัดเป็นเสื้อตัดเสื้อตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงก็ได้ค่ะค่ะนั่นแหละแผลหนึ่งนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะไปแปรรูปนะคะไปตัดเสื้อตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเต็มสองเมตรค่ะมีรอยค่ะนี่ค่ะ ค่ะจุดนี้ผ้าอยู่จุดเดียวนะคะนี่ค่ะมีบาดแผลนะคะมีรอยค่ะนั่นแหละค่ะจุดเดียวค่ะ หนึ่งแผลสองแผลสามหนึ่งสองสามสี่แผลห้าแผลนะคะมันอยู่ที่บริเวณเดียวกันนะคะ ท่านบอกว่าท่านตากไว้หมาน้อยกัดท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะแต่ผ้าผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ค่ะผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะค่ะท่านจะเอาไป ค่ะไปอัดผ้ากาวนุ่งก็สวยงามมากค่ะไปตัดแปรรูปใหม่ก็ได้ค่ะค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะผ้าสามตะกอค่ะผ้าอยู่ในสภาพดีนะคะ ค่ะแต่ว่าตากไว้ค่ะหมาน้อยกัดค่ะ ค่ะหมาน้อยไปทำลายค่ะหมาน้อยกัดมันเป็นฟันหมารอยฟันหมาอยู่รอย มันเท่าว่าห้อยแขวหมาค่ะห้อยแขวหมาอยู่สองสามแขวค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะท่านจะไปแปรรูปค่ะ ค่ะไปแปรรูปเอานะคะแปรรูปเอาเป็นตัด ค่ะไปตัดกระโปรงรูดค่ะตัดกระโปรงรูดก็ได้ค่ะไปตัดกางเกงก็ได้ค่ะช่างเขาหลบได้นะคะ ค่ะช่างเขาหลบได้ตัดเสื้อได้ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะนี่ก็ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะเป็นงานใหม่บ้านทุ่งยืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะผืนนี้ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะท่านจะไปแปรรูปค่ะไปตัดเสื้อค่ะเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงได้ค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ
वो बावड़े पी गई।
ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี้ก็ราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ไม่มีบาดแผลนะคะไม่ไม่มีรอไม่มีรอยบาดแผลค่ะแต่ว่าเป็นผ้าผ้าท่านตัดสำเร็จท่านล้อออกค่ะมันก็เป็นผืนเหมือนเดิมค่ะท่านเป็นกระโปรงค่ะเป็นกระโปรงก่อนท่านก็มาล้อออกเต็มสองเมตรนะคะค่ะลายสวยด้วยค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะลายเรือหงส์ค่ะลายสวยงามมากค่ะผืนผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะ ค่ะผ้าเต็มสองเมตรนะคะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ไม่มีตำหนิค่ะสวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะ ท่านจะไปตัดเป็นกระโปรงรูดค่ะไปเป็นตัดกางเกงตัดเสื้อก็ได้ค่ะ หรือไปตัดนุ่งใหม่ก็ได้ค่ะไปอัดผ้ากาวแล้วก็ตัดเป็นผ้าตัดสำเร็จนุ่งใหม่ก็ได้ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดทำงานเป็นครอบครัวค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ มันแต่ว่ามันเป็นเพียงแต่กระโปรงที่ ท่านท่านท่านตัดถุงสำเร็จท่านก็ลอกออกค่ะท่านแบบว่าท่านตัดเอาเองตัดท่านพับหัวลงค่ะแล้วก็พอดีมันตัดแล้วก็นุ่งไม่สวยแล้วก็มาลอกออกเป็นผืนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะผืนนี้ก็หางกระรอกค่ะผ้าใหม่นะคะต่อหัวค่ะเป็นผ้าหางกระรอกราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะผืนนี้ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะค่ะผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะเมตรหกสิบนะคะคนตัว คนตัวเล็กค่ะ ค่ะท่านต่อหัวไว้ค่ะเป็นผ้า ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะเป็นงานหางกระรอกค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนไม่ค่อยใหญ่เด้อค่ะผืนนี้ค่ะผืนผืน ผืนคนใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม นะคะ ค่ะเขาใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม เจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะท่านต่อหัวไว้ท่านว่าจะนุ่งค่ะพอดีท่านก็เลยไม่นุ่งค่ะ ค่ะเป็นงานใหม่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะหางกระรอกผืนนี้นะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะมีรอยขูดเขียนนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะรอยขูดเขียนอยู่ตรงไหนเนาะคุณยายเห็นอ๋อนี่ค่ะ อ่านี่ค่ะเขาเรียกว่าหนูกัดหนูแทะค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะไม่ถึงห้าร้อยนะคะค่ะคุณแม่จำผิดนะคะ ค่ะนี่ก็มีรอยแผลเดียวค่ะไปตัดกระโปรงค่ะไปตัดกระโปรงค่ะท่านเขาหลบให้ได้ค่ะช่างเขาหลบได้นะคะ ค่ะรหัสสามค่ะถ้ารหัสสามมันซ้ำก็บอกราคาด้วยค่ะ ค่ะผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรอยหนูแทะหนูกัดนิดนึงนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะคะเวลาคุณแม่ยกผ้าจะเปลี่ยนสีค่ะ ค่ะอ่าทางนั้นคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะภาพนิ่งค่ะ ค่ะภาพนิ่งแบบนี้แหละค่ะดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะ กลุ่มสี่ร้อยบาทเดี๋ยวคุณแม่จะหยิบมาไว้อยู่ด้วยกันค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะนี่ก็สี่ร้อยบาทผืนใหญ่ผืนกว้างอยู่แต่ผ้ามันไม่ค่อยยาวนะคะมันไม่ ค่ะ บ้านตะกอนมาบ้านเฮาวาค้นเถ่าใส่ ใส่ฟืมหน่อยค่ะตะกอเล็กค่ะไอตะกอมันไม่กว้างค่ะมันไม่มันทางลึกมันไม่ลึกค่ะ เหมือนเขาทุกวันนี้เขาทอตะกอสี่สิบแต่คุณยายรุ่นเก่าจะทอตะกอสามสิบห้าแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะนี่ก็ราคาสี่ร้อยบาทค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะลายกอไผ่นะคะค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะสี่ร้อยบาทค่ะเอาไปตัดเป็นกระโปรงรูดค่ะ ค่ะไปตัดไปแปรรูปนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะบ่มีตำหนิเด้อค่ะบ่มีบาดแผลเด้อจ้า ค่ะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะแต่ผ้าผืนนี้ความลึกจะไม่ค่อยลึกแหละแห้งบอบอลึกแห้งค่ะบอยาว ยาวอยู่ค่ะแต่ส่วนลึกแบบนี้ค่ะ ค่ะส่วนลึกแบบนี้ลงไปไม่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ท่านต่อหัวเอาก็ นุ่งได้ธรรมดาค่ะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าผืนนี้สภาพดีสภาพใหม่มากค่ะแต่มันมี นี่ค่ะ ท่านบอกว่าเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านทำไมท่านให้เกาะมากมายขนาดนี้ค่ะคุณแม่เสียดายมากเลยถ้าให้เขาจักเขาวิ่งชุนให้ก็ปกตินะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผ้ายังไม่ได้ค่ะผ้าไปนุ่งแค่วันเดียวค่ะ นี่ค่ะสภาพดีสภาพใหม่มากเลยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะราคามันจะตกหวบลงไปเลยค่ะถ้ามีบาดแผลนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างแล้วก็อยู่ในสภาพดีค่ะท่านเย็บถุงเอาไปนุ่งแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไปเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะ ค่ะไปปะเอานะคะให้ช่างเขาปะให้ค่ะมันอยู่ที่ตรงที่รอยพับพอดีค่ะหรือท่านจะเอาไป ไปตัดแบบอัดผ้ากาวค่ะตัดสำเร็จก็ได้ค่ะมันจะมีบาดแผลนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้ามีบาดแผลห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ค่ะแต่เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะแล้วก็เป็นเงางามมากค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมนี่ หนูเขาไม่ค่อยเข้าใจกันกับผ้าไหมค่ะผ้าไหมสวยๆค่ะผ้าไหว้ค่ะนี่ค่ะหนูทำลายนะคะจุดเดียวนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะผ้าเงางามมากเลยค่ะเนื้อผ้าเกรดดีมากค่ะ ค่ะท่านนุ่งแค่ครั้งสองครั้งไปพับไว้ค่ะหนูไปทำลายค่ะ แล้วก็ผ้าสีสันดีด้วยค่ะผ้าผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะสภาพดีสภาพใหม่มากเลยค่ะไปพับไว้ก็หนูแท้ค่ะ ท่านก็เลยเอามาให้คุณแม่ค่ะมอบให้คุณแม่ค่ะค่ะสีเขียวปีกแมงครับค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะพื้นผ้าเนื้อผ้าดีค่ะคุณแม่ยังชอบเลยค่ะ ค่ะสีแบบนี้ค่ะเป็นสีที่หายากนะคะ ค่ะเหมือนเขียวอันนี้ค่ะเหมือนเขียวเขียวมิ้นท์คล้ายๆเขียวมิ้นท์ค่ะเขียวปีกแมงครับค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะเป็นผ้าเกรดดีมากค่ะยัง ผ้านุ่งแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไปพับไว้ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะค่ะหนามากค่ะแต่ตรงนี้ค่ะคุณแม่จะชี้แจงนะคะ ค่ะเวลาเรานุ่งก็ป้ายพับเข้าด้านในแบบนี้ก็มันก็มองไม่เห็นนะคะค่ะก็เก็บความค่ะเก็บรายละเอียดได้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ไอ้พื้นไอ้เนื้อผ้าดีค่ะคุณแม่ก็พูดผิดนะคะ ผืนก็อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมีน้ำหนักค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลค่ะไม่มีรอยขูดเขียนนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองนะคะห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสรงผืนนี้มีบาดแผลนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะท่านจะเอาไปตัดกับตัดชุดแสกชุดเดทนะคะ ตรงไหนเนาะผ้าใหม่ได้เนี่ยค่ะผ้าใหม่แต่ท่านพับไว้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะผ้าใหม่พับไว้ก็หนูนั่นแหละค่ะหนูไปทำลายอีกนะคะค่ะแผลเดียวนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะเอาไปตัดกระโปรงตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะพับไว้ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะถ้ามันเป็นแบบนี้ค่ะราคามันก็ต้องหล่นลงไปเลยค่ะหล่นห้อมห้าบลงไปเลยเถอะค่ะ ค่ะเป็นรอยหนูค่ะ ค่ะไปป่าเอาก็ได้ค่ะให้คุณตานุ่งเล่นก็ได้ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นงานดำค่ะค่ะผืนเล็กนะคะผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะเป็นงานดำนะคะ ค่ะคนใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าดำค่ะยังไม่ค่ะเป็นไม่มีรอยบาดแผลนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะเป็นงานดำค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะคนใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะเจ้าของผ้าใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะถ้าใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ก็เป็นพวกไซส์สามสิบนี่แหละค่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าถุงนะคะ ค่ะนี่ก็ท่านตัดตั้งแต่งานวันพ่อพ้นนั่นแหละค่ะ ค่ะท่านก็ไม่ใส่นะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ ผืนนี้ตำหนิอยู่ตรงไหนเนาะอ๋อค่ะนี่ค่ะ ค่ะแหว่งนะคะผืนนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะผืนเต็มสองเมตรนะคะกว้างนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานสามตะกอค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นงานผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ มีบาดแผลคือแหว่งนะคะ ค่ะ แหว่งนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ มือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ เป็นงานสามตะกอค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ท่านจะไปแปรรูปค่ะ เป็นกระโปรงรูดค่ะ กางเกงหรือเสื้อก็ได้ค่ะ นี่ก็ สี่ร้อยบาทนะคะ ผืนใหญ่เต็มสองเมตรนะคะ ค่ะ แหว่งนิดนึงนะคะ ค่ะ ท่านก้าวขาขึ้นรถ ท่านบอกว่าอย่างนี้มันก็เลยแหว่งค่ะ ค่ะ คนแก่ตัวใหญ่นะคะ ถ้าตัวใหญ่ถ้าก้าวขาไม่ระวังแบบลงรถขึ้นรถแบบนี้ค่ะ ค่ะ เรานุ่งผ้าแบบยาวๆลากๆนี่ค่ะ ค่ะ มันก็มีสิทธิ์แหว่งได้ค่ะ ผ้าไหมค่ะ ค่ะ นี่ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะ หางกระรอกค่ะ หางกระรอกค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกนะคะ ไม่ใช่หางกระรอกลุยซีมนะคะ ค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ธรรมดานี่แหละค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ค่ะ ผ้าหางกระรอกนะคะ ท่านจะเอาไปตัดกระโปรงค่ะ ตัดเสื้อตัดกางเกงก็ได้ค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะ หางกระรอกกระนิวค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ หางกระรอกกระนิวค่ะ อ่า ผืนนี้สี่ร้อยบาทนะคะ คุณแม่ นี่ค่ะ เห็นรอย ค่ะ ลดราคามาบางทีคุณแม่ตรวจผ้ากลางคืนค่ะ ค่ะ มันเป็นรอยแบบว่ารอยเหมือนรอยมดกัดนี่แหละค่ะ ค่ะ หางกระรอกกระเนียวนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ราคา สี่ร้อยบาทค่ะ หางกระรอกกระเนียวค่ะ ค่ะ มีผ้าค่ะ ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะคะ เป็นผ้าขาวม้าไหมงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ ผ้าขาวม้าผืนนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าขาวม้าค่ะ ผืนยาวค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ลายปลาไหลค่ะ ค่ะ นี่ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ หางไอผ้าผืนนี้ค่ะ ลายปลาไหลนะคะ ค่ะ เป็นผ้าขาวม้าค่ะ ลายปลาไหลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะ ผ้ายังไม่ใช้งานแต่คุณแม่เอามา คุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขค่ะ เพราะว่ามันเป็นผ้าปลาไหลมีอยู่ผืนเดียวค่ะ ค่ะ ราคา สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ตัดสำเร็จค่ะ แบบตะขอมานะคะ ป้ายมาค่ะ ค่ะ เหมือนคุณแม่เคยบอกป้ายมาแล้วก็ตะขอขอเลยนะคะ ตะขอเกาะเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผ้าป้ายค่ะ ป้ายมาแล้วตะขอเกาะเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ไม่เคยนุ่งแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นผืนผ้าเป็นผืนค่ะ ไม่ได้ไปตัดต่อออกนะคะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ป้ายมาแล้วก็เป็นตะขอเกาะเลยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ค่ะเป็นตะขอก่อมาแล้วก็ป้ายแล้วก็ก่อเลยนะคะ ค่ะพร้อมใส่ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้เอวสามสิบสองนะคะ ค่ะซิปข้างค่ะป้ายมาแล้ว ค่ะเป็นซิปข้างค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะป้ายซิปข้างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ผืนนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทเอวสามสิบสองค่ะ ค่ะเอวสามสิบสองตัดสำเร็จนะคะค่ะราคาสี่ร้อยบาทรหัสสิบเก้าค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะค่ะป้ายค่ะเอวสามสองนะคะผ้าป้ายซิปข้างนะคะ ค่ะป้ายซิปข้างตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะราคาสี่ร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะค่ะเอวสามสองค่ะผ้าป้ายค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เอวยี่แปดยี่เก้านะคะ ค่ะยี่แปดยี่เก้าค่ะ ค่ะรหัสสี่สิบนะคะเอวยี่แปดยี่เก้าค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะตัดสำเร็จค่ะแปดยี่เก้าค่ะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จนะคะพร้อมใส่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะค่ะผ้าผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะนี้ก็สี่ร้อยบาทนะคะเอวยี่สิบเก้าค่ะยี่แปดยี่เก้าเหมือนกันค่ะเจ้าเดียวกันนะคะหางกระรอกกระเนียวค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จค่ะผืนนี้ค่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบนั่นแหละน่าจะดูยี่สิบเก้าสามสิบคนใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ค่ะ ค่ะใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม ก็ยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละค่ะนี่ก็หางกระรอกกระเนียวค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จเป็นหางกระรอกกระเนียวค่ะค่ะเงางามมากค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาสี่ร้อยบาทนะคะตัดสำเร็จนะคะพร้อมใส่ค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จค่ะเรียบร้อยค่ะใส่พร้อมใส่นะคะเป็นเอวยี่สิบเก้าค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ